ถ้าอยากรู้ก็มาลองทำดู
ก็มาลองทำดู
ตอนความลับของสีดำ ให้เสียงภาษาไทยโดย 2B2F ณ หุบเขาหมื่นลี้ที่ไม่มีใครเคยเข้าไปถึง ได้มีจอมยุทธผู้หนึ่งผู้หลีกลี้หนียุทธภพเข้าไปฝึกวิชาในป่าใหญ่ ฉายาของเขาก็คือ จอมยุทธร้อยตะกร้า500ขบวน โอ้ กระบวนท่ารีดน้ำออกจากผ้า โอ้ สายน้ำสะบัดผ้า โอ้โห
เฮ้ย แค่เรื่องตากผ้านี่คิดไปถึงเรื่องจอมยุทธได้ไงเนี่ยเราตากผ้าดีกว่า ฮะ หรือจริงๆแล้ว การตากผ้าก็เหมือนกับการฝึกวรยุทธ์
เพราะทุกการบิดรัดสะบัดผ้ามันคือการนำมาซึ่งหยินและหยาง พลังลมปราณของเรานั่นเอง การซักผ้าจึงถือเป็นการฝึกวิทยายุทธขั้นสุดยอด อ้าว
เฮ้ย ทำสีตกใส่เสื้อฟาร่าได้ยังไงนะ อย่างนี้ฉายาจอมยุทธลอยตะกร้าของเราก็เสื่อมเสียดิ ไม่ได้แล้วถ้าฟาร่ารู้เป็นเรื่องแน่เลย
พี่เฟอรี่ขา พี่เฟอรี่ขาทำไมเห็นหนูเหมือนเห็นผีเลยล่ะคะ
มีอะไรฟาร่าเอามาทำไมเนี่ย
ก็หนูเป็นน้องที่ดีจะมาช่วยพี่ตากผ้าไงคะ
ไม่เป็นไรฟาร่าจำคำที่พ่อสอนเราไว้ไม่ได้หรอ พ่อสอนว่างานบ้านเป็นเรื่องของผู้ชาย ผู้หญิงสบายเป็นเรื่องที่คู่ควรจำไม่ได้หรอฟาร่า
หนูจำได้สิคะพี่แต่หนูเป็นน้องที่ดีหนูอยากช่วยพี่ค่ะ
ไม่เป็นไรฟอร่า
หนูจะช่วย
ไม่เป็นไรค่ะ
หนูจะช่วย
ไม่เป็นไรค่ะฟอร่า
หนูจะช่วย
อุ้ย
อุ๊ยผ้าตกหมดแล้ว พี่ทำไมผ้าหนูสีตกอย่างนี้
ฟอร่า พี่ซักแค่เสื้อสีขาวนะ สีน้ำเงินมันมาได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
หนูเขียนหมึกสีดำไว้ตรงนี้ว่าบริจาค
ก็นั่นแหละเหตุผลว่าทำไมมันถึงกลายเป็นสีน้ำเงินไง
หนูเขียนด้วยหมึกสีดำทำไมมันกลายเป็นสีน้ำเงินล่ะ
แปลว่าฟาร่ายังไม่รู้จักความลับของสีดำมาสิ
ความลับของสีดำคืออะไรเหรอคะพี่
แล้วฟาร่าอยากรู้ไหมล่ะ
อยากรู้สิคะ
ถ้าอยากรู้ก็มาลองทำดู สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่การทดลองของพวกเรานะครับ
เย้
อยากรู้ความลับของสีดำไหมครับ
อยากรู้สิคะ
การทดลองของเราสามารถอธิบายคำตอบได้นะครับ
ไปดูกันเลยนะคะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
ไปดูกันเลยครับผม
ไปกันเลย
ตอนนี้อุปกรณ์การทดลองของเราก็ครบแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการทดลองกันเลยดีกว่า
เริ่มต้นนะคะ เราใช้ปากกาหมึกสีดำวาดรูปบนกระดาษที่เราเตรียมไว้นะคะ
ตอนนี้เราก็วาดรูปด้วยหมึกสีดำกันเสร็จแล้วนะครับผม ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาพบกับความลับของสีดำกันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เราจะใช้น้ำนะครับ หยดลงไปที่ภาพสีดำที่เราเขียนนะครับ แล้วเราจะมาดูกันนะครับ ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้น
ว้าว
สีดำเกิดจากการรวมกันของสีหลายสี เมื่อเราใช้ปากกาเมจิกสีดำวาดภาพลงบนกระดาษ แล้วฉีดน้ำลงไปบนภาพ น้ำซึ่งเป็นตัวทำละลายจะพาสีต่างๆที่อยู่ในสีดำซึมไปตามช่องว่างเล็กๆในกระดาษ โดยสีที่ละลายได้ดีจะเคลื่อนที่ไปได้ไกลกว่า เราจึงเห็นสีดำแตกออกเป็นสีต่างๆ เรียงไล่กันเป็นวง
โอเคค่ะพี่หนูเข้าใจความรักของสีดำแล้วค่ะ
เห็นไหมพี่ไม่ได้ทำสีตกใส่เสื้อหนูสักหน่อย ทุกคนรู้ไหมครับว่าการทดลองสนุกๆนี้มาจากการ์ตูนบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย
ใช่ค่ะทุกคนสามารถไปติดตามได้ที่ช่องทางนี้เลยนะคะ
อย่าลืมกลับมาติดตามการทดลองสนุกๆในตอนถัดไปนะครับ
เพราะว่า ถ้าอยากรู้ก็มาลองทำดู
ก็มาลองทำดู